ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองเป็นเจ้าพนักงานหรือไม่ ตอบว่าเป็นแล้วก็ไม่เป็นนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมาก เนื่องจากสถานะของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีทั้งเป็นแล้วก็ไม่เป็นเจ้าพนักงาน เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นวันนี้เรามาดูข้อกฎหมายกันนะครับอำนาจหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองถูกกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ทวิ พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านตามที่ผู้ใหญ่บ้านมอบหมาย สอง ให้คำปรึกษาแนะนำผู้ใหญ่บ้าน เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเกี่ยวกับสถานะของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง โดยมีฎีกาที่น่าสนใจคือฎีกาที่ หนึ่งแปดสี่ทับสองสี่เก้าแปด โดยในสาระสำคัญของฎีกานี้คือการฆ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองขณะปฏิบัติหน้าที่ ไม่ถือเป็นการฆ่าเจ้าพนักงานเนื่องจากไม่ปรากฏหลักฐาน ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยจับกุมปราบปรามจากผู้ใหญ่บ้าน และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรืออีก หนึ่งร้อย ปีต่อมา มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่มาตรา ยี่สิบแปด ทวิ โดยเพิ่มวงเล็บ สาม ในหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง เพิ่มเติมให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีหน้าที่รักษาความสงบ ร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ตามประกาศคสช.ที่ หนึ่งศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสาระสำคัญของการแก้ไขเพิ่มเติม ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีหน้าที่รักษาความสงบ ต้องเป็นการร่วมปฏิบัติหน้าที่กับผรส.เท่านั้น ดังนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองจะเป็นเจ้าพนักงาน และเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบในการตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน หรือ สอง ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้านในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน